โอ้โหคะแนนสามแสนห้ากับแสนแปดครับโอ้โหพี่ฟ้า
อุ้ย
ทำไมทำไมทิ้งห่างน้องสองเท่าขนาดเนี้ย สามแสนห้ากับแสนแปดอือหื
แสนสาหัสเลยอ่ะ
อ อือหือ
ขอบคุณ เอ็มวีพี
ห่างกันสองเท่า
ทุกคนต้ม
แหมพี่พีเคกันเล่นเล่นนี่คะแนนหลักแสนกันเลยอ่ะทุกคนโหสุดยอด
ห้าเจ็ดห้าแปดคุณนาย
เอ็ม วี พี ต้องขอบคุณค่ะพี่วิกขอบคุณค่ะ
แสนสาหัสเลยอ่ะ
คุณนายขอบคุณค่ะอือหือ อย่างกับบิ๊กพีเคคะแนนหลักแสนทุกคนโอ้ย thank you thank you ขอบคุณทุกคนนะ
ไปหาฝรั่งมา พี เค กับนิกกี้สักหน่อยฝรั่งไม่ว่างเลย ใครอยากชนะโชว์ขาอ่อนก่อนไปเอารูปขาอ่อนมาลงโปรไฟล์ที่ที่ว่าถ่าย
ยุยอะไรอย่างเงี้ย อือหือ <laughs> อย่าไปดูเลยหมู
แล้วก็ไม่อยากได้ไอ้ไอ้ของขวัญเออใหญ่ๆกว่านี้หน่อยประมาณนี้ไม่เอาเหรอ
อื้อหือพี่ขึ้นไหลอยู่เรื่อยอ่ะ
เอา ก็ไปเอารูปมาลงสิถ้าลูกไม่ให้เดี๋ยวพี่ให้เองอาท้าเลยเนี่ย
อืม อืมอืมอืมชอบชอบแกล้งน้องอ่ะ พี่สาวกับน้องสาวคู่เนี่ยชอบแกล้งอืม
ผมจะให้กระดานตัดฉากให้สักห้าสิบอัน
<laughs> อะไรกระดาษตัดฉากคืออะไร
คัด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 
อะไรขัดขัดกันไกลเหรอ
ไม่ที่ว่าเวลาเข้าฉากหนังมันจะมีบอกจบฉากแล้วจบตอนแล้วอะไรประมาณนี้ไง
อ๋อ ของของห้องพี่มีแต่ห้องนิกิไม่มีไง นี่รู้สู้รู้สู้
อุ้ยขอบคุณคุณพี่คอฟฟี่ช่วยหน่อยค่ะพีเคกับคนสวยเขามีเทพเยอะพี่เขาพี่คอฟฟี่
แท็บพี่กอฟฟี่ขอให้นิกิสิพี่กอฟฟี่เก้าอี้นิกิว่างนะ
อืมเสียงอ่อยเลยนะ
แท็บแท็บฟรีสามคะแนนพี่กอฟฟี่ เนี่ยดื่มกาแฟอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> นี่คือคนรักกาแฟนะพี่กอฟฟี่นะ
มาแล้วมาแล้วให้ไวเลยทะลุเป้าหมายแล้วขอบคุณค่ะพี่คุณนายแต้มคูณสองแต้มคูณสองค่ะ วันนี้แข่งกับนางพญานะคะดูสิโชว์ หันตูดให้แต่โชว์ขาอ่อนที่เรียวงามนะคะฝั่งตรงข้ามค่ะ อุ้ยฝั่งนี้ก็มีแต่น้ำทะเลนะคะฝั่งนู้นก็โชว์เรียวขาที่งดงามนะคะ
เนี่ย เนี่ยรู้เห็นนางรู้เขาอยากเห็นไงพี่ตุ๊กตารู้เขาบอกอยากเห็นนี่ไงขานี่ไงดูสิรู้ดูไว้
ติดปีกด้วยค่ะ โอ้โห
เนี่ยแหละที่บอกว่าให้ให้เอารูปมาโชว์เนี่ยเนี่ยโชว์แล้วนะไม่ต้องทวงแล้วนะรู้
ทำไมรุ่นนี้ต้องติดปีกด้วยเขาไม่ใส่ติดปีกแล้วเขาเลิกใส่แล้วค่ะสมัยเนี้ย
แล้ว ว่าแต่แล้วทำไมลุกไม่ข้ามมาดูสักทีอยู่แต่ห้องนั้นน่ะน่ะนั่งประธานอยู่น่ะ เอ็ม วี พี น่ะนอนหนึ่งน่ะ
ไม่เขาเคลื่อนไอ้รู้ รู้ทางจะสวยไปไหนอ่ะโอ้โหแค่เห็นเรียวขาน่องที่งดงามนี่โอ้โหก็
โดดข้ามได้ หืม
หมด
คะแนนคูณสองทุกคนอีกสามวิสองวิหนึ่ง หมดเวลา <laughs> เล่นจนลืมแมวแล้วดูดิพี่
นิกิพี่พัดนิกกี้เยอะกุหลาบเยอะตัวเบาเลยอ่ะ
อืม อืม
เลยอ่ะพี่พัดน่ะ
อ๋อเออเดี๋ยวเราต้องลงนี่หว่าพี่พัดต้อง
กี้พี่พัดไม่เมื่อกี้พี่พัดอัดกุหลาบให้พี่เสียเยอะเลยแกตัวเบาแกเลยกลับไปห้องแกเลยอ่ะ
ไลฟ์ป่ะ อือหือ อือหือ เอาพี่จะขิงทำไมเนี่ยพี่พัดเข้ามาห้องนิกกี้ก่อนนะค่อยโดดไปหาพี่นะนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ก็เข้ามาหาพี่เขาโยนกุหลาบทีละยี่สิบ ทีละยี่สิบดอกอ่ะ แกตัวเบาเลย
เขาก็ให้กุหลาบนิกกี้นะอืมให้นิกกี้ก่อน
อ๋อ ไอ้รู้บอกว่าถ้าเอาขามาให้ดูเดี๋ยวไปเทให้เลยอ่ะ
ให้นิกกี้ก่อนเขาไปหาพี่ตุ๊กตา <laughs> เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาอ่ำบอกพิมพ์จริงเหรอ
จริง
ดูทำไม
ต้อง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 แท็กไปให้นิกกี้ดูหน่อยสิ
อืม
เหลือสามหกสามห้าค่ะสามห้าวิสามห้าวิ
คะแนนไม่สูสีอดนวมแน่เลยนวมไม่ออกแพงมาแพง
อุ้ยแปด
บิ้วบิ้ว
อุ้ยอะไรสาม
ประเทศปาก